พี่อาพี่อาสอนทำบัคทะลุกำแพงหน่อยครับ
โอเคจัดไปครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนนะ อย่างแรกให้น้องไปซื้อนะครับท่าทางที่เรียกว่า Young Blood Happier Jump ก่อนแค่ 50 Robux แค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็เอามาสวมใส่แล้วก็เตรียมมาบักกันเลยครับผม ให้เราเปลี่ยนมุมมองยืนชิดกำแพงแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ประตูแล้วก็กดท่าทางที่เรียกว่า Young Blood Happier Jump นะครับตามที่เราเซตไว้ว่าเลขไหนแบบนี้ครับ แล้วก็กดท่าทาง เฮ้ยยังไม่ติดจริงๆมันทำค่อนข้างยากนะครับต้องฝึกก่อน พอเราฝึกจนชินแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จังหวะของเรานะครับแบบนี้เลยคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถทำติดบั๊กได้ง่ายขึ้นแล้วก็แป๊บเดียวนะครับ แต่พี่จะทำให้ออกไปแบบข้างนอกคุกข้างหน้าเลย มันทำได้เกือบทุกประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับขอแค่มีประตูจริงๆธนาคารเนี่ยใช้ท่านี้ได้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้คีย์การ์ดลองไปทำดูนะ
Nice.